สวัสดีจ้า กินข้าวกันกินข้าวกัน วันนี้เราทำหลนเต้าเจี้ยว กินกับข้าวสวย และผักจากสวนเราเอง เย้ เยอะมากเลย อันนี้จะเป็นต้นแคลนะคะ แคลเขียว อันนี้ก็จะเป็นแคลแดง นี่จะเป็นแคลแดง นี่ก็โหระพา ผักชีจีน โอ้งามมากนะคะ อันนี้ผักสด แล้วก็มีผักลวก อ่า เรามีผักลวกด้วย อันนี้จะเป็นต้นสเปนิชลวกนะคะ บ้านเราเรียกผักผักขมเนาะ ผักขมลวก แล้วก็นี่จะเป็นแคล แคลลวก แคลลวกก็จะคล้ายๆกับคะน้านะคะ ผักแคลนี่จะคล้ายๆผักคะน้าเลย และนี่ค่ะ หลนเต้าเจี้ยวของเรา อ่ะ เอาเลยนะคะ จัดเลยจัดเลย เราต้องหาพริกเราอยากกินเผ็ดๆ เราต้องหาพริกที่เป็นลูกๆมาเลย อืม ได้แล้วได้แล้ว มาทีนี้เราเริ่มลงมือกันเลย เสร็จแล้วนี่เรามีผลไม้รอแล้วนะคะ มีเชอรี่ มีส้ม แล้วก็มีกล้วย กล้วยหอม ตอนซื้อมาเขียว แต่ว่าอันนี้อยู่หลายวันละ ก็เลยเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีเหลือง <laughs> สุดท้ายนี่เอาไปทำขนมเค้กค่ะ เค้กกล้วยหอม <laughs> มีลูกโดดด้วย ว้าว ขอชิมลูกโดด ขอชิมลูกโดด อืม อืม ลวก อืม กรอบมากเลยคนนี้นะลูกโดดมาอีกละ ผักชีจีนงามงาม นี่แขวเขียว โอ้เผ็ดเผ็ด <laughs> เดี๋ยวลูกโดดเข้าไป สองสามลูก ผักเยอะ กว่าจะวนมาถึงอีกตัวหนึ่ง อันนี้แคลลวกนะคะ เหมือนคะน้าเลยค่ะ รสชาติของเขาจะเหมือนผักคะน้าเลย อร่อย อืม เหมือนคะน้าลวก อย่างไรอย่างนั้นเลย อืมพริกเผ็ดมาก มา ลูกโดดครับ อันนี้แคลแดงนะคะ ดูว่า กรอบขนาดไหน สเปนสเปนิชลวก อื้อหือ อร่อยมาก อร่อยมากค่ะ บอกแล้วว่าถ้ากินหลนเนี่ย มันจะต้องผักสามส่วน เนี่ย ลุงเดฟจะต้องชอบแน่เลย แล้วก็เอาไว้กินมื้อถัดไปได้ด้วยค่ะ อ่า เอาว้าวว้าว ดูค่ะหลน หลนของเราหลนเต้าเจี้ยวของเรา อืม อร่อย มากๆ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม